สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ขนาดเล็กที่กำลังได้รับความสนใจในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Suzuki Alto รุ่นใหม่ล่าสุดที่แม้จะเล็กกระทัดรัดแต่บอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่เกินคาด เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Alto สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยกว่าเดิมอย่างชัดเจน ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูเรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต เส้นสายบนฝากระโปรงและด้านข้างถูกออกแบบให้ดูพลิ้วไหวและมีมิติ ให้ความรู้สึกไม่ซ้ำซากเหมือนรถไซส์เล็กทั่วไป ขนาดของตัวรถยังคงเหมาะกับการใช้งานในเมือง หาที่จอดง่ายเลี้ยวคล่องและประหยัดพื้นที่แต่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบสี่ นิ้วที่ดูเล็กแต่ก็ลงตัวกับภาพรวมของตัวรถมากทีเดียว ในด้านขุมพลัง Suzuki Alto สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี ซึ่งแม้จะฟังดูเล็กแต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับการขับขี่ที่ลื่นไหลและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มแรงบิดในช่วงออกตัว ถ้าใช้งานในเมืองบ่อยๆ บอกเลยว่าเจ้า Alto คันนี้ตอบโจทย์แบบสุดๆ เพราะอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งประหยัดกว่ารถยนต์ทั่วไปหลายรุ่นเลยทีเดียว เปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ถึงแม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่การจัดวางพื้นที่ภายในทำได้ดีเกินคาด เบาะนั่งด้านหน้าสบายพื้นที่วางขากว้างพอสมควรแม้แต่ผู้โดยสารตอนหลังก็ยังนั่งได้แบบไม่อึดอัด สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Suzuki ได้เพิ่มวัสดุตกแต่งภายในที่ดูพรีเมียมขึ้น เช่นแผงคอนโซลที่ใช้สีทูโทนมีจอสัมผัสกลางขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงมีช่องชาร์จ ยู เอส บี และระบบเสียงสี่ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงดีใช้ได้เลยสำหรับรถกลุ่มนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape ก็ถูกใส่เข้ามาเพิ่มความรู้สึกสปอร์ต ในเรื่องเทคโนโลยีและความปลอดภัย Suzuki Alto สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่น้อยหน้าใครระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องมองหลังถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นสูงสุด นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และถุงลมนิรภัยคู่หน้า ซึ่งในกลุ่มรถเล็กแบบนี้ไม่ใช่ทุกคันที่จะให้มาแบบจัดเต็มขนาดนี้ ถ้าพูดถึงราคา Alto สองพันยี่สิบห้า มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่แต่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Toyota Vigo หรือ Mitsubishi Mirage ซึ่งบางรุ่นอาจจะมีขนาดเครื่องใหญ่กว่า แต่ก็เปลืองน้ำมันมากกว่า และอาจไม่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่หลากหลายเท่ากับ Alto ใหม่คันนี้ สรุปแล้ว Suzuki Alto สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างลงตัว ทั้งในเรื่องของดีไซน์ที่ดูดีขึ้น ความประหยัดน้ำมันเทคโนโลยีที่จัดเต็ม และราคาที่จับต้องได้เหมาะทั้งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นมีรถคันแรก หรือคนที่กำลังมองหารถคันเล็กไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับง่ายประหยัดค่าดูแลรักษาต่ำและยังมีความปลอดภัยพอสมควร Suzuki Alto สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่ก็ได้ครับ